โอ๊ยทำไมมันร้อนอย่างนี้
อ่ะน้ำ
เอามาทำอะไรอ่ะ
ก็เอามาอาบน้ำไงเห็นบ่นว่าร้อน
โอ้ยน้ำแค่นี้แปรงฟันก็หมดแล้ว
โหนี่ไม่รู้อะไรเหรอว่าน้ำกำลังจะหมดโลกแล้วนะ
หมดที่ไหนมีตั้งเยอะแยะ
เอาน่าน้ำแค่นี้เอาไปอาบเถอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ทำอะไรนะหยุดเลยนะ เธอรู้ไหมว่าน้ำจะหมดโลกอยู่แล้ว เพราะว่าน้ำเนี่ย เป็นสิ่งที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก หากวันใดวันหนึ่งเราขาดน้ำไป เราก็คงแย่แน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเราควรที่จะประหยัดน้ำเพื่อจะได้มีน้ำไว้ใช้ในอนาคตต่อไป สวัสดี